อ่ะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนี่ยเรามา ซ่อมประตูรีโมท นานๆทีได้ลงคลิปนะฮะก็ วันนี้อาการวันนี้นะฮะก็ เป็นเคสแรกนะที่ว่า ดึงแล้วก้านหักครับเห็นไหมฮะ ก้านตัว manual นะครับที่เปิด manual มือนะครับหัก ตอนนี้มันเป็นพลาสติกนะฮะก็คือขึ้นรูปแบบนี้ โอกาสหักมีนะถ้าง้างแรงๆนะฮะ เราก็ทำการซื้ออะไหล่มาเรียบร้อยแล้วครับมีอะไหล่หน้าตาแบบนี้เลย เหมือนกันเด๊ะครับ นี้เราจะมาเปลี่ยนให้ดูว่ามันเปลี่ยนยังไงนะฮะ ขั้นตอนการเปลี่ยนนี่ก็ไม่ยากนะฮะแต่ว่า มันจะอยู่ด้านใต้ของมอเตอร์นี่นะครับต้องต้องยกมอเตอร์มาทั้งลูกออกทั้งลูกเลยแล้วก็ ขันน็อตข้างล่างนะครับมันจะมีน็อตอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูครับว่าวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะฮะ เคสนี้ ประตูมันล็อกนะล็อกตายปุ๊บ เจ้าของบ้านเขาเลยงัดตัวนี้แล้วก็หักไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดูครับ อ่ะอันนี้เราก็เราก็เอาไฟเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับ ก็มาเปิดมอเตอร์กันดู อ่ะก็ต้องไขตัว น็อตนะฮะ ทั้งสี่ด้านเลยที่เรายึดมอเตอร์ไว้นะครับตั้งแต่ติดตั้งเลย ตอนนี้ติดนานแล้วนะครับก็มีขึ้นสนิมบ้างนะก็ อ่าแต่จะเห็นว่าตัวนี้เรา ยกมอเตอร์ออกมายังไม่ได้นะเพราะว่ามันติดเฟืองตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเราถอดเฟืองตัวนี้ออกก่อนนะครับ
โหแน่นมากทุกคนครับคือมันติดไว้นานแล้วเนาะแล้วก็พวกดินพวกอะไรเนี่ยมันมันไป ทำให้ชนตัวนี้ยึดมันยึดติดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวหาวิธีออกกันนะ
นะตอนนี้เราก็ยกตัวมอเตอร์ออกมาได้นะครับ ต้องใช้วิธีหนึ่งเพราะว่ามันติดตั้งนานแล้วก็มันแข็งแข็งมากนะฮะตอนที่เราติดตั้ง ยกขึ้นมาในปุ๊บเนี่ยด้านใต้มี จะเห็นว่าด้านใต้นะครับ เราพลิกมาให้ดูนะครับเออ อ่ะกล้องจะเห็นไหม อ่าเห็นไหมฮะด้านใต้นะครับ จะมี ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น รูอ่าหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยม อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ รูหกเหลี่ยมตรงนี้ขันตัวนี้ออกนะครับก็จะเป็นตัวยึดก้านข้างบนนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้เลย เขาออกแบบมาให้อยู่ด้านใต้นะครับก็ก็ ลำบากหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ อ่ะหกเหลี่ยมได้แล้วนะครับ แหมขันออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวประมาณนี้ยาวๆเป็นการเหมือน น็อตนะฮะเหมือนน็อตเลย แต่ตรงหัวตัวนี้มันจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ จากนั้นเราก็ เอาตัวนี้ออกมาเลยตัวก้านที่มันหักนะ แล้วเราก็ทำการเอาตัวใหม่นี้นะครับใส่เข้าไปเลย ง่ายๆครับ หลักการทำงานของไอ้ตัวเนี้ยตัวก้านตัวนี้นะครับที่เป็นแมนนวลเนี่ยตัวก้านตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับมันจะไปดันตัวแกนตัวนี้นะครับ เป็นแกนในการเปิดปิดเปิดแมนนวลครับ ตัวนี้เหมือนสนิมจะขึ้นแล้วนะครับมันไม่ค่อยได้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมฉีดฉีดโซเน็กให้อีกทีหนึ่ง เราเลื่อนมันหน่อยนึง มันไม่ได้ใช้งานนานนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าสนิมกินปุ๊บเนี่ย ตัวก้านมันอาจจะเปิดยากแล้วลูกค้าเขา งัดแรงมันก็หักไปเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราใส่ตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็รอเลื่อนทีนึง หารูเดิมไม่เจอแล้ว เข้าไปแล้วนะครับ อ่าพอตึงมือพอละไม่ต้อง ขันแรงครับ อ่าเปิดแมนนวลนะตอนนี้ครับเห็นไหมแมนนวลจะเปิดได้ละ นะเรียบร้อยครับในการเปลี่ยนก้านแมนนวลของตัว ประตูมอเตอร์ BSM นะฮะก็เพื่อนๆตัวไหนก็ ถ้าใครเผลอทำก้านนี้หักก็วิธีเปลี่ยนก็ไม่ยากครับต้องยกมอเตอร์มาทั้งลูกเลยนะฮะ แล้วก็มันจะมีหกเหลี่ยมด้านล่างด้านล่างนี้นะครับก็ทำการ ขันออกแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้ามาได้เลยได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้พิกัดลิงก์ตัวก้านฮะไปซื้อเปลี่ยนกันเองนะครับหรือใครต้องการ ซื้อมาเก็บไว้เป็นอะไรก็ทำได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เปลี่ยนอะไหล่วิธีเปลี่ยนอะไหล่ของมอเตอร์ BSM ครับโปรดติดตาม ช่างบอยลำปางฮะต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ